วันนี้ครับผมทุกคนผมจะมาทำคลิปที่น้องๆขอมากันเยอะมากครับนั่นก็คือคลิปเปิดบ้าน โอเคครับผมทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับช่วงแบบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสถานที่ที่แบบเราใช้ถ่ายทำกันเนี่ยมันแปลกไปครับมันแบบไม่ได้ถ่ายที่แบบสตูที่เดิมไม่ได้ถ่ายที่แบบคอนโดผมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยที่แบบผมเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนะครับแบบมาถ่ายแบบในบ้านนี้หรือแบบตรงทรงตรงสวนอะไรเงี้ยนั่นก็เพราะว่าคือตอนนี้ครับผมได้ทำการย้ายออกจากออฟฟิศเก่าแล้วแล้วผมก็ย้ายออกจากคอนโดผมแล้วด้วยนะครับก็คือง่ายๆเลยเนี่ยผมได้ทำการย้ายทั้งตัวผมแล้วครับแล้วก็สตรงสตูอะไรเงี้ยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เพราะง่ายๆคือผม ผมหมดไปเยอะครับทุกคนเขาไม่บอกตัวเลขกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยอยากแบบเอาตัวเลขเข้ามาอยู่ในหัวนี่เยอะเหลือเกินกูเนี่ยไอสัตว์อ่ะบอกเหตุผลก่อนแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบการที่แบบผมแยกอยู่ครับเหมือนเออผมจะนอนที่คอนโดใช่ไหมแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยมาทำงานที่แบบออฟฟิศผมรู้สึกว่าการที่ผมทำแบบนั้นอ่ะมันทำให้แบบการถ่ายทำคลิปมันมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยผมก็เลยตัดสินใจแบบลองปรึกษาทีมงานครับว่าแบบเออเนี่ยถ้าเกิดเราแบบย้ายมาอยู่รวมกันเลยมันจะแบบทำให้แบบการถ่ายทำทำให้คลิปวิดีโอเราแบบดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยซึ่งน้องๆก็เห็นตรงกันครับว่าการที่แบบเรามาอยู่ด้วยกันที่แบบผมนอนที่นี่รวมถึงแบบเอาทีมงานเอาสตูทุกคนมาทำงานที่เดียวกันอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบการถ่ายคลิปมันมันง่ายกว่าการที่แบบไปไปมาๆอะไรเงี้ยนั่นแหละครับผมทุกคนเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวบ้านกันดีกว่ามีหลายคนอยากรู้ว่าแบบเออเนี่ยพี่เป็ดบ้านใหม่พี่เป็ดเป็นยังไงบ้างไม่ได้แบบหรูหราเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นครับยูทูบเบอร์คนอื่นแบบกูไปดูช่องคนอื่นมาสามสิบล้านบ้านแบบโหยังกับเครื่องหาดเดเบฟมีสระว่ายน้ำมีจากุชิมีแบบทำไมเรากระโปงจังวะ
ใช่เหรอ พี่ต่อเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเวลา
ต่ออีกเหรอเงินไหนสัตว์อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวผมพาทัวร์แต่หน้าบ้านกันดีกว่าแต่อย่างที่บอกไปนะไม่ได้บ้านมือหนึ่งนะครับเป็นมือสองเดี๋ยวมาดูกันนี่หน้าบ้านอ่ะนี่ก็คือเป็นเอ่อประตูหน้าบ้านนะครับนี่ก็เป็นแบบเออที่จอดรถซึ่งจอดได้สองคันแต่ว่าไอ้มอไซค์เนี่ยมึงมาจอดในบ้านทำไมมึงไม่ให้รถใหญ่รถคนอื่นมา
ร้อน
อ่ะดูดูเนี่ยมีรถใหญ่นะครับสองคันอันนี้รถไอ้นิ่มอันนี้รถเออตัดต่อน้องอาร์ตแต่ต้องจอดข้างนอกเพราะมีมอไซค์
บอกไออาร์ตมันอยู่ข้างในแต่บอกผมมันอยู่ข้างนอก
อ๋อเหรอ อ่าโอเคโอเคก็ข้างหน้านี้ครับจริงๆตรงเนี้ยไม่มีแต่ว่าที่มันมีของอ่ะเพราะมันคือของจากสตูเก่าครับที่แบบไม่รู้จะเอาไว้ไหนเอามากองไว้นี่ก่อนอันนี้ก็เป็นบอร์ดนะครับซึ่งเออไม่ได้ใช้แล้วส่วนอันนี้นะครับก็จริงๆอ่ะมันเป็นแบบที่ใส่เอกสารแต่ว่าเราก็เอามาไว้แบบวางของพวกแบบจุกจิกนะครับที่แบบเรายังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ที่ไหนอ่านี่ให้ดูนี่นั่นบาบาบานะครับของจุกจิกอันนี้ก็เป็น
ไปเก็บขยะแล้ว
อ่ะไปโซนต่อไปกันเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูจุดเด่นที่ทำให้ผมแบบเฮ้ยต้องเข้ามาอยู่บ้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าชอบตรงนี้มากอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับทุกคนพอดีว่าแบบ
อะไรเนี่ยสุสานกล่องสุ่ม
อันนี้คือแบบเออเป็นสุสานกล่องนะครับเราเพิ่งย้ายบ้านเข้ามาไงใช่ไหมเราก็แบบแพ็คของนู่นนั่นมาแล้วกล่องมันก็ยังไม่ได้ทิ้งเออก็เลยมากองตรงนี้ก่อนอาจจะรกหน่อยข้ามมันไปนะครับตรงนี้นี่ก็คือทางเดินนะครับก็ค่อนข้างกว้างนะทุกคนต่อไปครับทุกคนนี่ก็คือโซนแบบข้างๆบ้านนะครับคือตอนที่ผมมาดูบ้านอ่ะพอผมเห็นจุดเนี้ยผมตัดสินใจแบบเอาเลยครับคือเข้ามาอยู่เลยเพราะว่าแบบรู้สึกมันชิลดีครับลองสังเกตบ้านทั่วไปแบบจะเป็นแบบพื้นหญ้าใช่ปะเป็นสวนแคบๆทางเดินใช่ไหมแต่หลังนี้ครับพิเศษเขาต่อเติมมาครับนี่เป็นแบบที่นั่งกินข้าวชิลๆอันนี้ก็อาจจะรกนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าเร็วๆอ่ะเราเร็วๆครับจริงๆอ่ะสะอาดแต่ว่าแม่บ้านยังไม่เข้าแม่บ้านเข้าเย็นนี้อ่ะก็นี่เป็นโซนแบบนั่งชิลครับส่วนใหญ่ก็คือนั่งกินคงกินข้าวรวมถึงมุมเนี่ยผมเคยใช้ถ่ายคลิปหลายคลิปเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นถูกแพงใช่ไหมกินของยักษ์เนี่ยผมก็นั่งถ่ายตรงเนี้ยครับแสงมันก็ดีใช่ไหมครับแล้วแล้วดวงข้างให้ดูนี่สวยจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยไม่ดีอย่างหนึ่งครับคือข้อเสียแล้วกันตอนที่แบบมาทำสัญญากันอะถนนตรงเนี้ยมันยังไม่ก่อสร้างครับแต่พอกูเข้ามาอยู่วันแรกปุ๊บทุบทุกวันจอบ
อ่า เออ
มันก็เลยทำให้คลิปที่แบบผ่านๆมาแบบ สองสาม คลิปอะมันทำให้แบบมีเสียงเข้าเยอะครับก็ต้องขอโทษด้วยละกันรอก่อนอีกไม่นานครับใกล้เสร็จแล้วอ่ะโซนต่อไปครับทุกคนอ่านี่ก็คือหลังบ้านครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบบ้านทั่วไปนะเป็นแบบพื้นครับแล้วก็มีห้องแม่บ้านใช่ไหมอ่ะไปดูห้องแม่บ้านด้วยอ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้านนะครับผมทุกคนห้องแม่บ้านดีนะดูมีแอร์ด้วยสัตว์กูไม่รู้กูติดไปทำไมเพื่ออะไรกูติดเพื่ออะไรมีทีวีด้วยเนี่ยคำล่ามีแอร์มีห้องน้ำแต่ว่าไม่มีคนอยู่ใช้เป็นห้องเก็บของแทนนะครับรอบบ้านก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไปดูแบบในบ้านกันมา
เรา
อันนี้ก็จะเป็นประตูเข้าบ้านนะครับก็จะมีตัวล็อกอยู่เป็นรหัสนะครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบพวกมึงทุกคนอ่ะไม่ชอบเข้าประตูนี้แต่ไปเข้าประตูนี้กันมันมีประตูเข้าสองประตูครับทุกคนนี่ครับนี่คือประตูที่แบบทุกคนจะใช้เข้ากันนะครับอ่าก็ใส่รหัสไปแล้วก็เปิดเข้ามาได้ครับผมทุกคนเข้ามาเลยครับนี่ก็คือสภาพข้างในบ้านของเรานะครับ อ่าเข้ามาปุ๊บนะครับเราเจอโซฟากูถ่ายคลิปอยู่ทุกคนไม่ทำงานกันหรอ
หนูคุยกับลูกค้าอยู่
หรอมึงอ่ะ
กำลังเช็คคลิปอยู่ว่าเป็น
ใช้คลิปอะไรมึงใช้คลิปที่ลงไปแล้วอ๋อ
เออผลตอบรับ
อ่าโอเคโอเคทำไมทำไมบริษัทลงสบายอย่างวะ <laughs> มีหน้าไม่มีกำไรเลยสัตว์มีแต่เงินออกอ่ะด้านตรงข้ามนะครับก็จะเป็นทีวีอันนี้ก็เป็นทีวีที่ออกมาจากคอนโดผมนะครับ
เฮ้ยพี่เป็ดเข้าไปทำไมข้างในออกมาโอ้ย
ไม่ไม่ใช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 ่กูอ่าแล้วก็มีลำโพงถึงลำโพงมาครับแบบดีๆเลยครับแล้วก็ของโจโจ้บ้านโจโจ้อ่ะส่วนพอเราเดินเข้ามาครับต่อไปนะครับผมเลยเจอโซนนี้ครับทุกคนอันนี้เป็นแบบโซนทำงานครับทุกคนซึ่งโซนนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากนำเสนอมากเริ่มจากตัวโต๊ะกันเลยโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะแบบ gaming โดยเฉพาะ
พอรู้ว่าบริษัทเราคนเล่นเกม
เป็นโต๊ะแบบซื้อจากอีเกียครับทุกคนโต๊ะนี้เออดียังไงใช่ไหมคือโต๊ะเนี่ยครับมันแบบให้ดูข้างล่างจะมีเนี่ยทุกคนเห็นไหมเป็นที่เก็บสายไฟครับเพื่อที่จะทำให้แบบพื้นมันไม่รกมากถ้าเกิดแบบเราเอาโต๊ะที่แบบธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยสายไฟมันจะกองข้างล่างนู่นนั่นใช่ไหมแล้วเรามีแมวผมกลัวแบบกัดสายฟงสายไฟอะไรเงี้ยแล้วมันแบบช็อตตายกูซวยอีกถูกไหมโต๊ะนี้ใครจะได้บ้างนะโต๊ะนี้เป็นของเต้ยใช่ไหมของแบบครีเอทีฟครับแบบนี่บีมคุยกันครับแต่บีมไม่ค่อยนั่งครับเพราะบีมจะนั่งโซฟาแล้วก็เปิดหนังดูทุกวันนะครับส่วนนี้เป็นของเบฟตัดต่อโอ้โหเจริญเลยคอมตัดต่อไม่การ์ตูนเปิดมาถึงอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบของไอเบฟอ่ะให้ดูคอมอันนี้นำเสนอมากคือผมตั้งใจจัดมากครับสองเครื่องนั้นมีสองเครื่องมีของอาร์ตตัวนี้นะครับจะตกประมาณตัวละแสนก็เป็นแบบเออเด็กก็แบบอ่ะดูดูให้ดวงน้องดูไอเก้านะครับสามศูนย์นะครับเด็กๆอืมเป็นไงอ่ะจัดมาให้ตัดต่อเอามาเล่นเกม
นะ ธรรมดามันต้องลองเกมก่อนไหม
Apex Legends เนี่ยไอ้ดูเนี่ยมีเกมเนี่ยไอ้ตัดกูให้มันตัดต่อมาทำเกมอ่ะอันนี้ก็เป็นของน้องเบฟต่อไปจะเป็นนี่ที่ของผมก็จะมีคอมให้ดูคอมเหมือนกันคอมตัวนี้อยากนำเสนอมากเนี่ยครับทุกคนดูมีเคสอนันต์เป็ดครับบอกเลยเฟี้ยวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวรีวิวคร่าวๆแล้วกันคือแบบบอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยโคตรเฟี้ยวไม่ว่าจะเป็นเคสนะครับชุดน้ำ power เอส เอส ดี แล้วก็แรมทุกอย่างนะครับของแบรนด์ Corsair ทั้งชุดเลยแล้วดูไฟครับทุกคนบอกเลยสุดจัดก็ถ้าใครจะประกอบคอมนะครับแนะนำเลยครับ Corsair เฟี้ยวนะครับแล้วก็ดูการ์ดจอเดี๋ยวคนถามอีกพี่เป็ดครับแล้วทำไมพี่แบบทำไมไม่ใช่สามสิบเหมือนเพื่อนคือเนี่ยน่าเป็นตัวรุ่นเก่าสองศูนย์เจ็ดศูนย์ใช่ไหมจริงๆอ่ะคอมตัวเนี้ยการ์ดจอแรงมากนะครับสามศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวละแบบครึ่งแสนได้อ่ะแต่ว่าพอดีว่าผมมีคอมอีกเครื่องนึงเครื่องเก่าผมอ่ะคือเนี่ยผมเอามาทำงานไงผมก็เลยเอาคอมการ์ดจอเนี่ยที่แรงๆอ่ะไปใส่คอมเก่าแล้วก็การ์ดจอเครื่องเก่ามาใส่เครื่องนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นคอมทำงานของผมนะครับเดี๋ยวไว้แบบไปเปิดให้ดูข้างบนแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ในห้องนอนผมต่อไปครับจะเป็นโซนโซนเด็กกอบอก โลกชิมปงคือแบบดูดิน้ำสามสี่ขวดเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่
เนี่ยมีน้ำเปล่ายังไม่หมดอ่ะก็มีน้ำเปล่าอีกเนี่ยดูมีรีเทนเนอร์เอามากองเนี่ยโอ้ยเธอเหี้ยกลิ่นโคตรเค็มเลยน้องนายเธอนั่งเก๊กๆเนี่ยก็เป็นโซนเด็กเกาะบอดนะครับโซนต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นโซนแบบไว้ถ่ายทำไว้ตอนแบบมืดๆอะไรเงี้ยใช่ไหมมีไฟที่นี่นั่นแต่ว่าตอนเนี้ยโซนเนี้ยยังไม่เสร็จเพราะไฟยังไม่มาครับรอไฟอยู่ผมได้ทำการสั่งไฟมาแล้วคือแบบกัดถ่ายดีๆเลยสั่งไฟมารู้สึกจะแบบสี่หมื่นเจ็ดมั้งถ้าจะไม่ผิดเออแค่ไฟนะถ่ายดีจริงปะเนี่ยถ่ายแล้วกูหล่อนะ
ไฟ ใครสัก
มึงมึงมึงหาหมดเลยเบฟเป็ดครับต้องไฟนี้ครับถ่ายแล้วหน้าสวยงูนี่นั่นจริงๆมีนี่ทุกคนเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี ครับนะอ่านี่มีไฟครับอ่าเนี่ยมีไฟแบบหลอดไฟงานวัดผมซื้อมาครับแต่ว่าเรายังไม่จัดเพราะเรายังไม่รู้ว่าแสงที่แบบจะเข้ามาเป็นยังไงรอติดตามกันนะครับอีกไม่นานยี่สิบกว่าวันรอดูได้ถ้าสวยก็เพราะไอเบฟถ้าจัดมาแล้วไม่สวยก็เพราะไอเบฟไปคอมเมนต์ด่าไอเบฟกันถ้ามันไม่สวยนะครับต่อไปครับผมดวนจะเป็นโซนโจโจ้นะครับโจโจ้ก็ไม่ค่อยเล่นครับช่วงนี้โจโจ้แบบเห่อบ้านใหม่แล้วก็แบบวิ่งไปทั่วครับไม่ค่อยสนใจนี่แล้ว
นี่ไงกัดสายเน็ตเลยฮะ
เนี่ย เนี่ยให้ดูเนี่ยเนี่ยโจโจ้แม่งกัดทุกคนทำไงดีวะไอแมวผีอ่ะมีที่หนึ่งห้องครัวไปดูห้องครัวกันอันนี้ก็จะเป็นแบบครัวแห้งอ่ะไว้แบบทำอาหารใส่อาหารอะไรเงี้ยแล้วก็มีตู้เย็นอันนี้ก็เป็นตู้เย็นจากสตูเก่านะครับก็นี่คือตู้เย็นของเราครับ
กินน้ำเปล่าบ้างพี่อ่ะถามจริง
เน้นโค้กครับน้ำเปล่าก็ให้เด็กกินไงก็มีนู่นนี่นั่นส่วนตรงนี้จะเป็นห้องใต้บันไดแล้วครับเป็นห้องเก็บของหลายๆคนก็น่าจะดูแหละยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็เปิดให้ดูแล้วว่าห้องเก็บของครับแล้วก็เข้าไปอยู่อุ้ยน่ากลัวจังอ่ะต่อไปนะครับข้างล่าง
เฮ้ย
กูถ่ายคลิปอยู่ก็เดินไปเดินมาเด็กก็บอก อ่ะต่อไปนี่อันนี้เป็นห้องครัวประมาณนี้ครับอย่างที่บอกเรายังไม่ได้ล้างจานเหม็นไว้อยู่ วันนี้แม่บ้านเข้าตอนเย็นไงผมจ้างแม่บ้านมาครับจะเข้าทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมสามวันอ่ะข้างล่างประมาณนี้ครับไม่ใหญ่มากครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไปลืมบอกนะครับบ้านหลังนี้สองชั้นนะอันนี้ก็เป็นชั้นสองใช่ไหมซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นของที่แบบเราไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโซฟาผมมีทีวีที่ไม่ใช้สามเครื่องมีแอร์อีกหนูนะให้ดูมีแอร์ปะคือของมันเยอะครับทุกคนเพราะว่าเราเอามาจากสองที่ไงทั้งแบบออฟฟิศเก่าแล้วก็คอนโดผมแล้วพอมารวมอยู่ในบ้านเดียวเนี่ยมันเลยทำให้แบบที่ไม่พอครับก็เลยคิดว่าจะขายแต่ว่ายังไม่รู้จะขายที่ไหนนะครับถ้าเกิดใครแบบต้องการซื้อครับทีวี เหมือนเครื่องข้างล่างเลยผมซื้อมาประมาณสองหมื่นมั้ง แอล จี ครับแบบถ่ายเงินได้แบบเฟี้ยวสนใจติดต่อได้นะครับแต่ขอแบบไม่กดราคามั่งนะครับแบบทักมาพี่เป็ดครับขอซื้อแอร์ ห้าพัน อันนี้ก็กำหมัดหน่อยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของชั้นสองนะครับบ้านหลังนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับก็คือฝั่งนี้สองห้องนอนฝั่งนี้เป็นห้องนอนผมเนี่ยห้องนอนผมจะมีรหัสแต่ว่าในห้องผมเนี่ยไว้ห้องสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูห้องของน้องๆทีมงานก่อนดีกว่านี่คือห้องแรกน้องเต้ยนอนอ่าดูห้องน้องเต้ย
โอ้โห
แหมรู้ว่ากูจะมาถ่ายฉีดน้ำหอม <laughs> นี่ดูเตียงอ่ะสีชมพูนะเป็นแบบโทนชมพูเลย
ผมผมผมถามนิดนึงทำไมต้องมีกระจก
เด็กไงก็ติดมาก่อน <laughs> อ่ะแล้วก็อันนี้บอกก่อนนะผมบอกทุกคนเลยนะว่าเดี๋ยวขอเข้ามาถ่ายคลิปในห้องนะถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็เก็บไว้นะครับเผื่อที่แบบจะจัดนู่นนี่นั่นแล้วก็ให้ดูนี่นี่กูชอบมากกระจกเต้ย
เฮ้ยเปิดไฟได้เหรอ
เออดูไว้แบบไลฟ์สดไลฟ์สดอะไรเงี้ยห้องเต้ยดีกว่ากูอีกเออแล้วก็มีนี่อ่ะของตกแต่งน้องเขานะครับอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าอ่ะขอไม่เปิดแล้วกันนะครับก็เป็นห้องน้ำดูห้องน้ำเต้ยมีฝักบัวทั่วไปนะครับเป็นห้องน้ำทั่วไปเลยบ้านหลังนี้นะครับจะมีคนนอนทั้งหมดนะครับสามคนคือคนทั้งหมดของเราเนี่ยในทีมเราเนี่ยมีผมเบฟไออาร์ตเต้ยนิ่มบีมมีหกคนแต่ว่าคนที่นอนเนี่ยมีแค่สามคนก็คือผมเต้ยแล้วก็ไอ้นิ่มนะครับนี่คือห้องเต้ยที่ไปต่อไปเป็นห้องนิ่มห้องนี้รกหน่อยอ่านี่ก็เป็นห้องนิ่มนะครับจริงๆห้องนิ่มอ่ะตอนแรกเป็นห้องเปล่าเพราะว่าของมันเยอะผมก็เลยไม่ได้แบบซื้ออะไรมาเท่าไหร่นะครับก็จะมีแค่ built-in นะครับนี่เป็น built-in เป็นโต๊ะนะครับแล้วก็ของมันนู่นนี่บาบาบาแล้วก็มีแบบบ้านมงบ้านแมวอะไรของมันนะครับโจโจ้อ่ะมันชอบมาเล่นห้องนี้อันนี้คือที่มันออกมาเป็นเงี้ยเพราะมันแต่งเองครับไอ้นิ่มอ่ะนะครับแล้วก็มีแอร์ก็ห้องน้ำห้องน้ำก็เหมือนกันครับอันนี้ไม่ต้องดูหรอกเพราะไอ้นี่มันผู้หญิง
เออ
เดี๋ยวไปเจออะไรไม่ดีอีก <laughs> ห้องนี้มอนห้องนี้
ว้า
ต่อไปครับทุกคนถึงห้องนอนของผมแล้วบอกเลยว่ารู้บอกว่าทำไมอ่ะเราถึงถ่ายคลิปทัวร์บ้านช้าเพราะผมยังจัดห้องผมไม่เสร็จผมก็เลยไม่ถ่ายแต่ตอนเนี้ยก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันประมาณแบบเก้าสิบห้าแล้วกันขาดอย่างนิดหน่อยแต่ก็เอาโอเคถ่ายแล้วกันอ่ามันก็มาเลยครับผมทุกคนนี่ก็เป็นห้องนอนผม
โอ้ เก๊กเก๊กอะเก๊กเก๊กอะ
ให้ดูมุมนี้กันเข้ามานะครับพอเลี้ยวมาก็เจอเตียงนอนผมนี่ก็เป็นเตียงนอนนะครับแล้วก็มีโคมไฟ
นอนกี่คนอะ
นอนคนเดียวอันนี้ก็เป็นตู้เก็บของตู้เก็บของนะครับอันนี้ก็เป็นแบบของแบบจุกจิกนะครับอุปกรณ์โครงคอมอะไรเงี้ยเปิดได้ทุกอันนะครับเนี่ยเปิดอย่างนี้ง่ายๆเนี่ยประมาณนี้ต่อมาโซนนี้ครับโซนคอมพิวเตอร์
ผู้ชายทุกคนจะต้องมี
บอกเลยว่าเซตนี้อย่างเฟี้ยวผมว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซื้อแบรนด์เนมเว้ยเสื้อผ้ารองเท้ารถผมไม่อินแต่ว่าผมมาอินกับการแบบอุปกรณ์คอมจริงๆไม่อยากถ่ายคลิปนี้เลยเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะยังขาดจอสามจอสั่งมาแล้วแต่มันส่งช้าเออจริงจะมีสามจอครับอยากภูมิใจนำเสนอมากเอาที่คอมก่อนแล้วกันคอมอย่างที่บอกว่าตอนแรกอะคอมข้างล่างอะสั่งการ์ดจอของนี่มาครับ
ใช่เหรอ อะไรครับ
Inno ทรี ดี อะเป็นของสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับซึ่งไอ้การ์ดจอตัวนั้นอะที่มันแรงๆอะตอนนี้ก็มาอยู่ในคอมตัวนี้เรียบร้อยแล้วเพราะอันนี้เป็นคอมเล่นเกมผมไงผมก็เลยอยากเล่นแรงๆหน่อยต่อไปอันนี้เป็นเก้าอี้ของ Secret Lab เขาไม่ได้จ่ายเงินกูล้วนๆ Secret Lab Limited Edition เก้าอี้ .เอ สอง ครับดีมากผมกล้าพูดเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่คนที่มีตัวนี้มัน limited จริงๆครับมันเป็นของแบบงานแข่งเกม .A เมื่อปีแบบปีสองปีสามปีที่แล้วผมซื้อมานะครับในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อไปให้ดูโต๊ะหลายๆคนอาจจะคิดว่านี่โต๊ะกากๆนะมีแบบเป็นแม่เหล็กครับดูเป็นแม่เหล็กตรงนี้เป็นแม่เหล็กเก็บสายได้เห็นไหมเป็นของ Secret Lab ครับให้ดูความแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากแล้วก็น่าจะมีผมคนเดียวที่มีโต๊ะตัวนี้ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแต่ความพิเศษไม่ได้มีแค่นี้ครับโต๊ะตัวนี้ครับถ้าเกิดเราอยากซื้อเราต้องสั่งจากสิงคโปร์ไม่สามารถส่งมาที่ไทยได้เอาง่ายๆสั่งได้แค่ในสิงคโปร์เท่านั้นหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยพี่เป็ดถ้ามาสั่งได้แค่ในสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่มาส่งไทยเนี่ยแล้วพี่ใช้ได้ไงผมไปจ้างเขาครับมันจะมีคนที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์ใช่ไหมอ่ะคนไทยอ่ะแล้วเขาก็แบบรับคนของเข้ามาเข้ามาแบบถูกกฎหมายนะจ่ายภาษีครบถ้วนนะครับราคาเท่าไหร่รู้ป่ะโต๊ะหมื่นหกค่าส่งสองหมื่นแปด
สองพันแปดนี่ไม่รวมโต๊ะ
ไม่รวมโต๊ะค่าโต๊ะแค่หมื่นหกพวกมึงคิดดูว่ากูอยากได้แค่ไหนให้ดูนี่นี่มีที่เก็บสายไฟดีครับเนี่ยงัดอย่างนี้นะครับเออเป็นไงโอเคเป็นที่เก็บสายไฟนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อรังผึ้งมาแต่งจอคอมดูเฟี้ยวนะครับแล้วก็ซื้อนี่มาแบบยัดเคไว้กันสายตาเสียอ่ามีแบบลำโพงลำโพงฟังเสียงปะฟังเสียง
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
มีแสง
เฮ้ยมีไฟว่ะ
เอ๊ะยัดเค เก๊กป่ะเก๊กป่ะ พอเห็นดีครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายแล้วกันเอาเป็นความรู้เด็กๆนะเผื่อหลายคนแบบซื้อคอมแบบราคาค่อนข้างสูงแล้วแบบอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรคอมปกติอ่ะแบบเวลาเราปิดอ่ะเรา shutdown ถูกป่ะปิดในโปรแกรมครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุแบบไฟตกไฟดับแล้วแบบเครื่องเราก็จะดับใช่ไหมถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับทุกคนมันจะแบบทำให้คอมเราอาจเกิดอาการเสียหายได้ซึ่งไอ้ตัวนี้ครับอันนี้ก็คือไฟสำรองถ้าไฟดับคอมผมจะไม่ดับมันจะยังสามารถเล่นต่อได้ประมาณห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็คือแบบเรายังมีเวลา
อ่า
save งานยังมีเวลา shutdown หรือแบบอะไรเงี้ยนู่นนั่นอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ส่วนตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นโซนแบบใส่เสื้อผ้าไม่มีอะไรมากครับก็จะมีผมก็ซื้อตู้เซฟมาเป็นตู้เซฟผม
เก็บอะไรเนี่ย
เอกสารสำคัญแล้วก็ยังมีรูป
อันนี้พี่เหรอ
งานปริญญาไงนี่ไงรูปรับปริญญา
รับมาใคร
แล้ว แล้วก็เทปยังไง พูดทำไม
อ๋อไม่มีอะไรผมถามไปเฉย
เอาทำไมอ่ะ เยี่ยกูเบื่อเลยอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นพวกของตกแต่งนะครับ
เฮ้ยนี่นี่
ของรอดเอเป็นแบบของโลชานครับง่ายๆเติมเยอะแล้วถึงได้อ่ะแล้วก็นี่เป็นห้องน้ำให้ดูห้องน้ำผมนี่ห้องน้ำผมก็เหมือนห้องน้ำเต้ยนะไม่มีอะไรมากครับอ่ะแล้วก็มีไฟแช็กไว้แบบจุดเทียนไง
เอ๊ะสร้างโรแมนติก
อ่าจุดเทียน ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับก็โอเคนะ
เออ
ผมอยู่มาก็แบบไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปกลัวไงเกิดซื้อมาแล้วแบบแม่งใหญ่อะมันจะเหงาครับทุกคนแล้วก็แบบทำความสะอาดยากก็เลยยังไม่ได้ซื้อใหญ่ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องแบบรอมีครอบครัวก่อนแล้วค่อยซื้อรอมีลูกอะไรเงี้ยรอแบบ
อนาคตจะมีลูกไหมครับ
รอก่อนแล้วกันคือที่คิดไว้ก็น่าจะมีแหละแต่ว่าตอนนี้อายุยี่สิบเก้าใช่ไหมอาจจะมีสักสามสิบสี่ สามสิบสามอะไรเงี้ยเออที่คิดไว้นะครับก็รอดูอนาคตแล้วกันเท่านี้ห้องคอมเท่จังวะ
เออพรุ่งนี้ผมตื่นมาทุบเลย
เฮ้ยจริงๆแบบมึงรู้ป่ะอันนี้เพิ่งจัดเสร็จเมื่อคืนเมื่อคืนแบบพี่นั่งอยู่เงี้ยแล้วก็นั่งมองคอมตัวเองอะ เก๊กอะแบบจอนี้ดูหุ้นอะแล้วก็เล่นเกมคือพูดไงดีอะบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องซื้อแพงๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกครับมันมันความชอบอะบางคนก็แต่งรถใช่ไหมแบบซื้อแบรนด์เนมนี่นั่นอะแต่คือมันคือความสุขของผม
เหนื่อยเหนื่อยเปิดเข้ามาเห็นคอม
เออ ลองดูภาพเข้ามาก็แบบโอ้ย เดี๋ยวอะปิดไฟได้ด้วยอะให้ดูไฟไฟข้างในอาสีอะไรสีม่วง
นี
เอ่ เดี๋ยวขึ้นภาพตอนคืนให้ว่ามันสวยแค่ไหน
Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells.
Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bell.
Baby, I'm not running around. Baby, I'm not running around. Baby, I'm not running.
ประมาณนี้ครับผมทุกคนประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันกูร้อนแล้ว <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับพาทัวร์บ้านใหม่นะครับคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะพาทัวร์หมดแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็เสร็จแล้วประมาณ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่แบบห้องผมนิดหน่อยแล้วก็โซนแบบทำไฟเนี่ยเหลือไฟใหม่แล้วก็จะทรงจะแสงนิดหน่อยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็แบบเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเองแล้วกันคงไม่ได้แบบถ่ายคลิปแยกรีวิวใหม่นะครับผมทุกคนยังไงก็ขอฝากตามช่องของอนันต์เป็ดนะครับต่อไปอย่าเพิ่งเบื่อกันเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่แบบพัฒนาอะไรหลายๆอย่างทั้งแบบการถ่ายทำทั้งปกทั้งแบบคอนเทนต์ทั้งแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยู่ในการเปลี่ยนแปลงนะครับจะพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่คนอย่างผมจะทำได้นะครับก็ขอฝากติดตามผลงานในอนาคตด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไม่เอามาเจอกันไหนสวัสดีกันน้องแพนลาครับเพราะว่า ลาไปก่อนครับทุกคนไปเจอกันทำงานก่อน